สวัสดีครับ jay jay Trip นะครับ วันนี้ มันอยู่ในเกม HIT นะครับ ชื่อเต็มก็ Heroes of incredible tales ก็เป็นเกม อาร์ พี จี แนว Hack and Slash นะครับ อันนี้เป็นเกมที่กราฟิกสุดยอดมากเลย เพราะว่าใช้ Unreal Engine สี่ นะครับ ในการในการผลิตนะครับ ก็ความต้องการของเครื่องของเราก็ถ้าเป็น iPhone ก็ เอส โอ สี่จุดหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งจุดห้า แรม แล้วแล้วเป็นการ์ดจอก็ หนึ่งจุดสี่ Quad Core หนึ่งจุดห้า Dual Core นะครับ ก็ใช้ได้กับ Galaxy เอส สาม Galaxy Note สอง นะครับ ต้องการพื้นที่ในการดาวน์โหลด หนึ่งจุดสาม กิกะไบต์ ก็เวอร์ชันปัจจุบันนะครับ เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ อัปเดตเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็อันนี้เพิ่งอัปเดตไปนะครับ จากค่าย Nexon Company ก็ jay jay Trip ก็ได้ลองตั้งแต่เวอร์ชันแรกที่ตัวเกมเปิดให้โหลดนะครับ มันเป็นของภาษาไทยนะ เกมนี้ก็ได้ข่าวว่าแปลไปหลายภาษาเลย เปิดทั้งเปิดหลายเซิร์ฟเวอร์ทั้งของยูโรแล้วก็เอเชียนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็เป็นส่วนของ gameplay นะครับ ก็ลุยตามด่าน ตามด่านไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเป็นด่านเริ่มต้นเนี่ย ผมคิดว่ามันมันสั้นไปหน่อย ยังเรียกอะไร ยังไม่ทันไรเลยก็ผ่านด่านแล้ว แต่ถ้าเกิดผ่านฉากแรกมาเนี่ย เริ่มเข้าฉากสองเนี่ย ความยากก็จะเพิ่มมากขึ้นครับ ยิ่งไปด่านลึกเท่าไหร่มันก็ ฉากมันก็จะไกลขึ้น แล้วก็ monster ก็จะอึดขึ้น แล้วก็โจมตีแรงขึ้นครับ ทำให้มันทำให้เราต้องกลับมาอัพอาวุธของเรา หรือว่าพยายามทำให้ประสิทธิภาพในตัวของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อความเขาเรียกอะไร เพื่อความโหดอะจะได้แบบตี monster แรงๆนะครับ ครับ ถึงอย่างนั้นแล้ว jay jay Trip ก็ยังรู้สึกว่าฉาก ฉาก gameplay เนี่ยยังผมยังสั้นไปหน่อยฮะ คือถ้าเกิด เป็นฉากที่ว่าเราเข้า dungeon แล้วเป็นบุกไปในห้องต่างๆด่านกว้างๆหน่อยอันนั้นเนี่ยผมว่า จะโดนใจ เจเจทิปมากเลยอันนี้มันเหมือนกับว่าเราสู้ยัง เขาเรียกอะไรยังยังไม่หายมันมือเลยก็เจอบอสแล้วมัน คือมันใกล้เกินไปครับ เนี่ยครับ ฉากนี้เป็นฉาก ที่บอสประจำฉากนะครับ อีมันนอกเนี่ย คือเจเจทิปไปโดยที่ ก็ไม่ได้ยังไม่ได้อัพ ไม่ได้อัพดาบไม่ได้อัพชุดเกราะอะไรมากมายครับก็โหโดนไปทีหนึ่งก็ตีหนักมากตัวนี้ ก็กระโดดหลบ กระโดดหลบกันจ้าละวันเลยนะครับกว่าจะ กว่าจะผ่านได้ ครับเดี๋ยวให้ดูครับ เดี๋ยวให้ดูฉากที่โดนตีเต็มๆครับกับ นี่ครับเจเจทิปนี่หัวทิ่มเลยครับ ครับตอนนี้ก็เหมือนว่า คิดว่าน่าจะชนะแล้วครับเดิมโดนตีสวนคราวนี้นี่แบบต้องวิ่งอะ โดนไปอีกดอกหนึ่งใกล้จะหมดหลอดเลยครับ อันนี้นี่ถ้าไม่วิ่งนี่ก็ นี่ครับฟาดวืดอีกต่างหาก ก็สรุปก็ผ่านมาได้ด้วยดาวเดียว <laughs> อ่าส่วนนี้ก็จะเป็น เนื้อเรื่องครับเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องของเกมนี้ก็จะประมาณนี้มีขึ้นตัวละครสองตัวสามตัวแล้วก็ เป็นตัวหนังสือให้เราอ่านไม่มีเสียงพูด มีแค่นี้ครับ background ก็เป็น background เดียวเงี้ยก็ให้เราอ่านไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราไปดูในกระ ในกระเป๋าส่วนตัวของเรานะครับก็ใน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ดนะครับเป็นการ์ด อี เอ็กซ์ พี การ์ดคองการ์ดไอเทม ก็ เอาตรงๆ เจ เจ Trip ก็ยังไม่ได้กล้าไปทำอะไรกับมันนะครับก็เก็บไว้ก่อนรอให้เยอะๆดูว่ามัน เอาไปทำอะไรได้ก็คง ก็คงจะเอาไปทำอย่างนั้นนะฮะ นี่ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ คืออุปกรณ์เราก็มีหลายช่องครับไม่ว่าจะเป็น ไอเทมหรือว่าอาวุธอุปกรณ์สวมใส่ ครับ หน้าต่าง skill ของตัวละครก็จะประมาณนี้ครับ พอสามารถเพิ่ม สามารถเพิ่มลด แล้วก็ไปเพิ่มช่องอื่นได้ ก็ถ้าเกิด ทำเสร็จแล้วก็กดบันทึกตรง ขวา ขวาล่างก็จะ เป็นการบันทึกสิ่งที่เรา ได้ อัพ อัพไปนะครับ ก็ skill ก็ยังมี อีกเยอะเลยนะครับดู ก็เพิ่งเล่นได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์เอง ส่วนนี้ก็จะมีหน้าต่างภารกิจต่างๆนะครับก็ อันไหนที่ขึ้นตัว N ไว้นะครับเราก็ไปกดในช่องนั้นแล้วก็ รับของมา มันให้เรา มันให้เราอ่านเราก็เราก็อ่านนะจะอ่านหรือว่าจะเลื่อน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 ไปก็ได้ <laughs> แล้วแต่เนาะ แล้วแต่แล้วแต่ครับแล้วแต่ใครมัน ก็ไม่ได้สำคัญอะไรหรอกเพราะว่าจุดสุดท้ายแล้วคือเราต้องการของแค่นั้นเอง เนี่ยก็รับไป กดรับให้หมดนะครับ บางทีบางทีมันอาจจะเป็นของดีๆที่ว่าเรา เรายัง ยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้มีใช้ครับก็ ก็จะได้เพิ่มประสิทธิภาพตัวละครเราด้วย ส่วนนี้ก็เรียกง่ายๆก็คือไอเทมมอนะครับ ก็จะมี ให้เลือกเป็นชิ้นส่วนไปนะครับก็เป็นชุดเกราะเป็นดาบหรือว่าจะเป็นเครื่องประดับ จะมีแบบเรียกแบบชิ้นเดียวหรือว่าสิบชิ้นเลยอะไรเงี้ยก็ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับก็อันนี้ใช้เพชรนะ แต่ว่าก็มีเปิดฟรีอยู่นะก็จับเวลาเอาเนี่ยอย่างเงี้ยเปิดฟรี แต่ว่าของที่ได้ก็ตามราคานะครับ อันนี้ก็ต้อง ต้องยอมรับนั่นแหละ อืม ก็มาจัดเรทความน่าเล่นกันเลยดีกว่าครับ เมื่อ เจ เจ Trip ทดลองเล่นไป หนึ่งอาทิตย์นะครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็ ก็ เจ เจ Trip ก็ได้ข้อสรุปดังนี้นะครับ ความเป็นความคิดเห็นส่วนตัวจริงๆนะครับ ก็กราฟิก เจ เจ Trip ให้ สี่จุดเก้า Gameplay สี่จุดเจ็ด Value สี่จุดห้า Storyline สี่จุดห้า Sound สี่จุดเจ็ด ก็เหตุผลที่ให้กราฟิก สี่จุดเก้า นะครับ ก็คงไม่ต้องมีข้อสงสัยอะไรครับ เพราะว่ามันสวยมากจริงๆ แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากครับ ส่วน gameplay ให้ สี่จุดเจ็ด เนี่ย เพราะว่าเหตุผลก็คือฉากมันสั้นไปหน่อยแค่นั้นเองครับ แล้วมันคือมันยังไม่สะใจเท่าไหร่เลย <laughs> เจอบอสแล้วผ่านแล้วอะไรอย่างนี้ ส่วน value แล้วก็ storyline ให้ สี่จุดห้า นะครับ คือมันอย่างที่บอกเมื่อกี้ คือมันมีแค่ตัวละครสองคนแล้วก็ขึ้นตัวหนังสือขึ้นมาให้เราอ่านเอง เสียงพูดก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ก็ให้ตามมาตรฐานไปเลยครับ สี่จุดห้า Sound สี่จุดเจ็ด เนี่ย ช่วงจังหวะ คือจังหวะ skill หรือว่าเสียงเพลงประกอบเนี่ย คือมันทำออกมาแบบ คือเร้าใจดีครับ ถ้าเกิดเล่นโดยรวมแล้วก็ผสมผสานกันนี่ผมว่ามันก็จะมันมากเลยครับ ก็สรุป total รวมทั้งหมดนะครับ ได้ สี่จุดหก ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆสมควรจะโหลดมาเล่นนะครับ เพราะว่าเป็นเกม Hack and Slash ถ้าเกิดใครเพื่อนๆชอบแนวนี้เนี่ยสมควรโหลดมาเลยครับ แต่ว่าก็ต้องไปเช็คมือถือตัวเองนิดนึงว่าเพียงพอต่อการความต้องการสเปคของตัวเกมนี้หรือเปล่านะครับ โอเค สุดท้ายนี้ก่อนที่จะลากันไปนะครับ ก็ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง เจ เจ Trip ด้วยนะครับ หนึ่ง Subscribe ก็เหมือน หนึ่ง กำลังใจที่มีให้กันนะครับ ก็ถ้าเป็นคลิปการท่องเที่ยวรอชมวันพฤหัส แต่ถ้าเป็นการรีวิวเกมหรือเป็นการเพลย์เกมเล่นเกม ก็เป็นคลิปวันศุกร์นะครับ ก็ใครชอบ ใครชอบแนวไหนก็รอติดตามกันในวันนั้นๆนะครับ พฤหัสหรือศุกร์นะครับ ส่วนใครที่ชอบทั้งเที่ยวชอบทั้งเล่นเกมก็ดูช่อง เจ เจ Trip ก็ได้ครบรสเลยครับ และต้องยิ่ง Subscribe ช่อง เจ เจ Trip อย่างด่วนเลยครับ ลากันไปก่อนแล้วนะครับ อาทิตย์หน้าจะเป็นเกมอะไรหรือว่าจะไปเที่ยวไหนก็ติดตามกันไว้นะครับ ก็สำหรับอาทิตย์นี้ สวัสดีครับ